สวัสดีค่ะคนคนกลายเป็นตุ๊กเจโลนะคะ อย่างที่สัญญากันนะว่าจะมา เดินตลาด Christmas market นะคะ เมืองโคโลญ อีกหนึ่งที่นะคะ สวัสดีค่ะ คนใครเป็นตุ๊กเจโลนะคะ เจโลอยู่ที่เมืองโคโลญประเทศเยอรมันนะคะ เจโลกำลังจะเข้าไปคริสตลาดคริสต์มาสนะคะ ที่เรียกว่า Weihnachtsmarkt am Kölner Dom นะคะ Kölner Dom ก็แปลว่าวิหาร Kölner Dom นะคะวิหาร Kölner Dom ถ้าเพื่อนๆที่เคยตามเจโลอยู่จะเห็นหลายครั้งนะคะ ว่าเจโล ได้มาถ่ายวิดีโอนะคะ ที่ Kölner Dom อยู่ตลอดนะคะ คนเยอะนะเจโลเดินผ่านมารอบแล้วเมื่อตอนกลางวันนะคะ อันนี้ บรรยากาศกลางคืนนี่คือร้านชีสนะคะ ตลาดคริสต์มาสนะคะร้านชีส เดี๋ยวจะพาชมเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวดูว่า จะสามารถถ่ายวิดีโอร้านไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าบางทีแบบคนเยอรมันก็บอกว่า ก็ชอบมองนะคะ ไฟตลาดคริสต์มาสนะคะสวยสดงดงามนะคะ เหมือนกับทุกปีนะคะ ไปดูกันสิ คริสไร เบเกอรี่
Kann nur sagen, wir suchen ganz, ganz dringend Musiker, die Spaß haben, in die Grundschulen zu kommen, um für uns die Kinder auszubilden. Wir suchen dringend Musiker.
คนเยอะมากค่ะ จะเดินไปอันนี้เขาจะร้องเพลงกันนะคะเขาจะเล่นเพลงกลุ่ม
Gerne an die Herren hier wenden. Herzlichen Dank, toll, dass Sie da sind und weiter viel Erfolg. So, ein kurzes Projekt, das Doktor Ralf Elster aus Delta präsentiert von Ralf Heisen.
Das ist der S C Fortuna Köln, also einer unserer wunderbaren Fußballvereine. Und was ist jetzt so besonders an der S C Fortuna Köln? Ist einer der großen Vereine, der großen Vereine, die wirklich einer der besten Jugendarbeit.
ไปไม่ได้เถอะ ไปไม่ได้ค่ะเพราะคนแน่นตรงนั้นอ่ะอ๋อแย่จัง
Ständig äh, die sehen das sachliche Umgang, das ist klar.
เจอร้านวาฟเฟิลบรูโซอีกร้านนึงค่ะอันนี้อีก อีกที่นะคะ เมื่อกี้ด้านนี้เจโลไปกินที่ ตลาดคริสต์มาสน้อยหมากนะคะอันนี้ที่ Kölner Dom นะคะ มูเซนนะคะอันนี้มูเซน ไม่กินหวานไปแล้วอ่ะนี่วันนี้เจโรไม่สามารถกินหวานได้อีกแล้วเพราะกินวันนี้กินวาฟเฟิลไปแล้วนะคะ แล้วหวานหนักมาก อันนี้ก็แบบว่า หัตถกรรมใดๆนะคะ หกสิบยูโรก็สวยแน่ๆผู้ชายน่าจะชอบนะคะ อันนี้คือเก๋เธอ อันนี้ก็คือเก๋ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบนะคะ น้องหมูเออ อันนี้ก็คือ Glühwein นะคะ Glühwein คือไวน์ไวน์ร้อนนะคะ มาหาดื่มกันได้นะคะไวน์ร้อนนะคะ ปีนี้เจโรก็ดื่ม Glühwein ไปสองรอบแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินกันไปอีกหน่อยเนาะ คือเจโรไม่ได้แม่จะได้เดินให้ทั่วนะเพราะคนเขาเยอะมากอ่ะ คนมันต้องเบียดอ่ะ ตอนบ่ายก็คือว่าเยอะแล้วนะคะนี่เยอะกว่าตอนบ่าย อันนี้คือ Bratwurst นะคะ Bratwurst และ Currywurst นะคะไส้กรอกเยอรมันนะคะ มาเยอรมันต้องกิน Currywurst นะคะ อร่อย โดยเฉพาะในงานตลาดคริสต์มาสนะคะจะได้กิน Currywurst รสชาติดีนะคะ เดินกันต่อนะคะ อันนี้จะเลียบไปถึงวิหาร Kölner Dome ละอันนี้มืดนะคะ แต่พระวิหารก็สง่างาม ขอเดินเฉียดๆแล้วกันเนาะ เดินไปก็เครียดไปนะคนเยอะ งานถ่ายรูปกันแม่ชี สวยเนาะ เยอะนะคะเจโรน่าจะต้องขอตัวแล้วแหละ ไปอีกหน่อยละกัน อันนี้ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ ของอาหารเนี่ยก็สามารถจะใกล้เคียงกันนะแต่อาจจะมีบางอย่างที่ว่ามีความแตกต่างกับตลาดอื่นเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าง grill พวก grill พวกปิ้งย่างบางตลาดมันก็ไม่มีนะคะ โอเค นะคะก็ คนเริ่มเยอะแล้ว อันนี้ก็ Bratwurst Currywurst ละ โอเค จบตรงนี้แล้วก่อนนะคะ ไปยังไงก็พอพักหอมคอนะคะ พอแค่นี้แล้วกัน จ้ะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะคนมันแน่นอะนะคะเจอคลิปหน้าดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ